แต่ว่าหลังจากนี้ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ไปร่วมรับประทานอาหารอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขอบอกบุญกับพี่น้องมาร่วมงานนำเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 5 ก็คือเตรียมงานเนาะ ก็คือสิบ่มีหยัง แต่วันที่ 6 ก็คือทางเจ้าภาพคุยกันแล้วว่าจะจัดตั้งกองบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้วายชนม์มื้อนี้แหละ หรือว่าทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คุณยายคำนี่แหละ ตั้งกองบุญวันที่ 6 ครับ วันที่ 7 กะตามประเพณีทางพุทธศาสนา ของศาสนาพุทธก็คงจะปักธงเนาะ ก็คือเป็นการสุดสิ้นเด้อพี่น้องเด้อ บางครั้งมือ 10 นิ้วอาจสิบ่ฮอดบ่ถึง ทุกครอบครัวทุกเฮือนซาน แต่วันนี้ผมในนามของตัวแทนของเจ้าภาพก็ขอแผ่บุญแผ่กุศล วันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 7 เอาวันที่ 6 กับวันที่ 7 เนาะ หรือวันที่ 5 นี่คือว่าเป็นแขกเรียงลำดับเป็นการเตรียมงานเนาะ เอาเป็นวันที่ 6 แล้วก็วันที่ 7 เด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าโอกาสนี้ผมขอแผ่บุญเด้อ แล้วก็ขอกราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน สำหรับผมก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ดีใจหลายๆ ครับ เป็นไหนๆ เนาะ ทั้งความเสียใจและความดีใจ ความเสียใจคือสูญเสีย แต่ว่าความดีใจคือพี่น้องให้เกียรติมาทุกท่าน มีแต่ 10 นิ้ว ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับผม ขอกราบสวัสดีครับ